นี่บอกตรงนั้นน่ะ
อันนี้พี่เขาจะเห็นไหมอะโอเค อันนี้คือไฟไฟแรงไฟไฟแรงของแก๊สใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่แรงสุดแล้ว
อ่าแรงสุด แต่ถ้าถ้าอย่างแรงขนาดนี้ค่ะ พี่เวลาพี่เผาเผาตัวปลาก็คือเราจะใช้แค่เผาตัวปลาเวลาทำขนมก็จะต้องเบาไฟลงอีกนะ
เออนั่นครับที่ปลาไฟแดงคือเผาตัวปลาร้อน
ค่ะ อ่า อันนี้พอพอเราจะทำขนมอะ เราก็ต้องเบาเบาแก๊สลงนิดนึง ถ้าไม่นั้นมันจะแรงไป
ทำไม
ใช่
ทำไม่อย่างนั้นปลาปลาปลาเน่า
อันนี้เวลา เวลาพี่พี่ปรับแก๊สเราปรับเบาตรงไหนนะพี่ตรงนี้
ตัว
อ่าปรับตัวนั้นตัวเดียว
ตัวนี้ครับตัวเดียวตัวเดียวเราจะเบาแค่ไหนปรับแค่ตัวเดียวเลยครับ
ใช่ไหมคะ
ปรับไปเลย
อันนี้คือเราก็มาหมุนลงตรงนี้ อ่า โอเค อันนี้ก็คือไฟระดับที่เราทำ
ทำขนม
ทำขนมจะอยู่ประมาณแค่นี้ค่ะ ไม่เห็นเนาะไม่ค่อยเห็น
ร้อนนะร้อน
จะสูตรถ้าไปเพื่อ
เนี่ยเนี่ยพี่เขาก็จะอยู่องศาแค่นี้เพราะว่าตะกี้นี้ที่เราปรับ อันนี้คือปรับสุด ปรับสุดคือตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้พอเราจะปรับมาทำขนมอะค่ะ พี่ก็จะปรับมาถึงเกือบถึงขีดข้างล่างนะ ถ้าเราสังเกตง่ายๆใช่
เอาเอาตามที่ชอบว่าให้มันไหม้ขนาดไหน ให้มันว่ามัน
เห็น เนี้ย อะ พอเราไฟเผาตัวอันนี้ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำขนมกัน